สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนไฟล์ใน Google Drive ของเรานะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ โดยที่ใครก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของไฟล์ใน Google Drive ของเราได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ Google Drive ในมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านเข้าไปยังยัง Google Drive กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ส่วนของจุด สาม จุดนะครับในไฟล์นะครับที่เราจะต้องการแชร์เป็นสาธารณะกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการสิทธิ์เข้าถึง กันได้เลยนะครับ หลังจากเมื่อเจอแล้วคลิกกันโลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการสิทธิ์เข้าถึงกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ สังเกตในส่วนของสิทธิ์การเข้าถึงทั่วไปกันนะครับ ซึ่งอยู่เมนูเมนูทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภายในสิทธิ์เข้าถึงทั่วไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าสิทธิ์การเข้าถึง ทั่วไปกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูจำกัดนะครับอันนี้ซึ่งก็มีอยู่เมนูเดียวนะครับ ก็ทำการคลิกจำกัดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ เราก็ยังอยู่ในหน้าสิทธิ์การเข้าถึงทั่วไปกันนะครับ หลังจากที่เรา อยู่ในหน้านี้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะอยู่ ด้านหน้าทุกคนที่มีลิงก์กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็จะกลับเข้ามายังในส่วนของสิทธิการเข้าถึง ทั่วไปกันนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าในส่วนของสิทธิการเข้าถึงทั่วไป ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทุกคนที่มีลิงก์นะครับ สามารถเข้า ได้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกับ แบ็กกลับไปตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ หลังจาก หลังจากที่เรา back กลับมานะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการสิทธิ์การเข้าถึงกันนะครับ ก็ ก็เมื่อเรากลับมาในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของสิทธิ์การเข้าถึงทั่วไปนะครับ ก็จะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีส่วนของสัญลักษณ์รูปรูปลูกโลกขึ้นมากันนะครับ แสดงว่าเราก็ได้ทำการแชร์ไฟล์ของเรานะครับ ให้เป็นสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการแชร์ไฟล์ใน Google Drive นะครับ ให้เป็นสาธารณะก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ